หลักธรรมพื้นฐาน บทที่ 6 การรับวิถีธรรมมีประโยชน์ต่อเราอย่างไร วันนี้เราทั้งหลายยินดีเป็นอย่างยิ่งที่มีโอกาสได้รับวิถีธรรม ได้เปิดประตูแห่งจิตมโนธรรมสำนึก ประตูแห่งปัญญา ประตูตรงสู่ฟ้าเบื้องบน นี่ก็คือก้าวแรกความล้ำค่าของวิถีธรรมนี้ยังนำมาซึ่งบุญวาสนาและความผาสุกตลอดชีวิตเรา 1. พ้นทุกข์ได้สุข ชีวิตคนในโลกนี้ต้องประสบความทุกข์กังวลต่างๆ เมื่อสืบสาวถึงต้นสายปลายเหตุ นั้นล้วนมาจากการหลงลืมตัวจริงไป การรับวิถีธรรมนั้นก่อนอื่นก็เพื่อให้พวกเรารู้ว่าทุกคนล้วนมีธรรมะอยู่ในกายตน ค้นพบตัวจริงอันเป็นความจริงที่สุด ประเสริฐที่สุด ดีงามที่สุด เพียบพร้อมสมบูรณ์ เป็นอมตะตลอดกาล ซึ่งเดิมทีอยู่แล้วในตัวเรา ในชีวิตประจำวัน วาจากะและการกระทำ แสดงออกมาจากตัวจริง ทุกอากัปกิริยาก็จะสอดคล้องกับหลักธรรม จิตดำรงอยู่ในสภาวะอันสมบูรณ์ที่สุด ก็จะไม่ได้รับผลกระทบจากคนรอบข้างและสิ่งต่างๆรอบตัว ใจเราจึงไม่ต้องรับทุกข์เป็นร้อนในผลได้ผลเสีย จิตเป็นนายกายเป็นบ่าว ในเมื่อสภาวะจิตของเราได้ยกระดับขึ้น ก็จะไม่มีการสนองตอบกับสิ่งชั่วร้าย และไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงสภาพภายนอกได้ ยังสามารถเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิต พบความเป็นสิริมงคล รอดพ้นจากเคราะห์ภัย มุ่งสู่ทางสว่าง ทำให้เราได้รับความเบิกบานใจและอิสระเสรีอย่างแท้จริง 2. รอดพ้นภัยพิบัติ นับตั้งแต่มนุษยชาติมีอารยธรรม ความหมายที่แท้จริงของธรรมะได้มีการถ่ายทอดรุ่นต่อรุ่น ทิพจรธรรมได้ดำเนินผ่านดินแดนอารยธรรมที่สำคัญ เช่น ประเทศจีน ประเทศอินเดีย แต่ทว่าในร้อยกว่าปีที่ผ่านมา มวลมนุษยชาติถูกครอบงำด้วยความทะเยอทะยานทางวัตถุในท่ามกลางความเจริญด้านอารยธรรมทางวัตถุที่ไม่เคยมีมาก่อน ทำให้จิตใจค่อยๆลุ่มหลงไป ถึงขนาดแข่งขันกับผลิตอาวุธที่มีคุณภาพทำลายล้าง สู่มาฆ่าชีวิตผู้คน ย้อนดูประวัติศาสตร์มวลมนุษยชาติในหลายพันปีที่ผ่านมา ในระยะเวลาสั้นๆไม่กี่ปีนี้ เกิดสงครามโลกถึง2ครั้ง สงครามย่อยๆนับไม่ถ้วน ความบาดเจ็บและล้มตายสุดประมาณ การใช้เทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์อย่างเกินควร ก่อให้เกิดการทำลายบรรยากาศชั้นโอโซน และการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศของทั่วโลก ความผันแปรของใจคน นำมาซึ่งภัยจากธรรมชาติและภัยจากมนุษย์อยู่เนืองๆ มวลมนุษยชาติได้สะสมมหันตภัยที่ไม่เคยมีมาก่อน ให้เป็นตนเองด้วย ด้วยเหตุนี้ฟ้าเบื้องบนจึงมีพระมหากรุณาธิคุณ โปรดประทานมหาธรรมลงสู่โลก เพื่อฉุดช่วยสาธุชนคนดี หลังจากรับวิถีธรรมแล้ว พวกเราดำรงใจธรรมไว้ทุกเวลา ปฏิบัติต่อผู้คนด้วยมโนธรรมสำนึก เมื่อประสบเคราะห์ภัยที่เกินกว่าแรงมนุษย์จะช่วยเหลือได้ เพียงใช้ไตรรัตน์ด้วยจิตศรัทธา ย่อมรอดพ้นจากภัยพิบัติได้ ให้เรื่องร้ายกลายเป็นดี เรื่องเช่นนี้มีประจักษ์หลักฐานมากมาย ไม่อาจนำมากล่าวได้หมด 3. ล่วงพ้นเกิดตาย ชีวิตมีทั้งทุกข์และสุข ไม่มีใครสามารถหลีกพ้นความทุกข์ต่างๆ เช่น ทุกข์จากการแข่งแย่งเพื่อความอยู่รอด ความชรา ความเจ็บป่วย และความตาย ส่วนความสุข ความยินดีต่างๆของโลกมนุษย์ ก็มักจะไม่ยั่งยืน เปลี่ยนแปลงง่าย โดยเฉพาะเมื่อชีวิตสิ้นสุดลง สุดท้ายก็คือความว่างเปล่า ไม่รู้ไปหนใด ยิ่งทำให้รู้สึกสะท้อนทอดถอนหายใจ ผู้มีปัญญานำสิ่งเหล่านี้เป็นข้อเตือนใจ จึงถือเอาการล่วงพ้นเกิดตายและการแสวงหาความหมายที่แท้จริงของชีวิตนิรันดร์เป็นเป้าหมายสูงสุดของชีวิต ในอดีตบำเพ็ญก่อนได้รับทีหลัง ดังนั้นเพื่อแสวงหาการหลุดพ้นการเวียนว่ายตายเกิด คนในอดีตถึงกับทุ่มเททั้งชีวิต เพียงบำเพ็ญปฏิบัติอย่างทุกข์เข็ญก็ยังยากที่จะสมปรารถนาได้ ในการได้พบพระวิสุทธิอาจารย์ บัดนี้มหาธรรมลงปรกโปรดไปทั่ว ได้รับก่อนบำเพ็ญทีหลัง ในขั้นตอนการรับวิถีธรรม หนึ่งจุดชี้จากพระวิสุทธิอาจารย์ ผู้มีอนุตตรองค์การได้เปิดประตูตรงสู่ฟ้า ได้มอบหลักประกันของการล่วงพ้นเกิดตายให้ก่อน หลังจากที่เราทั้งหลายได้รับวิถีธรรมแล้ว ได้รู้จักตัวจริงของเรา ใช้ตัวจริงเป็นนาย ห่างจากความคิดเหลวไหล เพ้อฝัน เมื่ออยู่ร่วมกันในสังคม ให้ความคิดวาจาและความประพฤติของเราล้วนสอดคล้องกับมโนธรรมสำนึกได้ หลังจากสิ้นบุญไป จิตญาณอันเป็นตัวจริงก็จะคืนสู่มาตุภูมิบ้านเดิม ได้เสวยสุขตลอดกาล 4. สำเร็จเป็นอริยเมธี การรับวิถีธรรมก็คือ การปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งการสำเร็จเป็นอริยเมธี ขอเพียงพวกเราใช้น้ำแห่งปัญญา เมตตา ความวิ มาลดให้ย่อมแตกหน่อออกผล ออกดอกออกผล เวลานี้ยุคหมื่นแห่งลัทธิประโยชน์ควบคุมไปทั่ว มหาธรรมคือประภาคารอันสว่างไสวได้รับวิถีธรรมบำเพ็ญธรรมไม่เพียงแต่ทำให้พวกเราสามารถทำตัวเองให้เป็นคนดีแล้ว ยังทำให้พวกเรามีโอกาสได้สร้างความดีไปทั่ว ล่าดีพร้อมกันไปด้วย หลังจากรับวิถีธรรมแล้ว ขอเพียงพวกเราดำรงใจธรรมและจิตมโนธรรมสำนึกอยู่ทุกขณะ ในชีวิตประจำวันดำเนินปฏิบัติตามหลักสัจธรรมด้วยความจริงใจ ไม่ต้องใส่ใจต่อการได้รับมาเสียไป และการมีเกียรติ หรือถูกเหยียบหยาม พยายามที่จะทำให้ทุกคนที่อยู่รอบข้างล้วนได้รับคุณประโยชน์ของธรรมะ ทำให้แสงสว่างแห่งธรรมสาดส่องไปทั่วตลอดชีวิต ทำสุดความสามารถ วิริยะไม่เกียจค้าน ขณะมีชีวิตอยู่ ประสบความสำเร็จในอริยกิจ หลังจากกลับคืนสู่ฟ้าเบื้องบนไป ย่อมสำเร็จมรรคผลเป็นอริยเมธีได้แน่นอน ความสูงส่ง ล้ำค่าของมหาธรรมฟ้าปางก่อน ก็คืออนุตตรองค์การในอนุตตรธรรม อนุตตรองค์การก็คือพระวิสุทธิอาจารย์แห่งสามภพ หนึ่งจุดชี้จากพระวิสุทธิอาจารย์ เบิกญาณทวาร เปิดประตูตรงพบพระพุทธา พระนิพพานไม่ได้อยู่นอกกาย ชั้น จิตพุทธะก็อยู่ทั่วทุกที่ นี่คือที่สุดแห่งความสูงส่งล้ำค่าและวิเศษที่สุดของมหาธรรมฟ้าปางก่อน ความสูงส่งล้ำค่าของอนุตตรองค์การและหนึ่งจุดชี้อันแยบยลจากพระวิสุทธิอาจารย์แห่งสามภพของมหาธรรมฟ้าปางก่อน ไม่ใช่ได้จากคำพูด ตัวอักษรและเสียง ไม่ใช่ได้รับจากพระสูตรคัมภีร์ทั้งปวง ไม่ใช่ได้รับการจากการเทศนาธรรม ไม่ใช่ได้รับจากปัญญาความฉลาดหรือการเสวนา ไม่ใช่ได้รับจากความรอบคอบรอบรู้มากความสามารถ และไม่ใช่ได้รับจากความเป็นอัจฉริยะทั้งหมดที่กล่าวมาข้างต้น ยังอยู่ในการเกิดตาย และยังมีการตอบโต้ซึ่งไม่สามารถล่วงพ้นเกิดตาย และอยู่เหนือการตอบโต้ได้ ความล้ำค่าของหนึ่งจุดชี้จากพระวิสุทธิอาจารย์นี้ก็คือคุณประโยชน์อันแยบยลของมหาธรรมฟ้าปางก่อน นี่ก็คือรู้แจ้งได้เองโดยไม่ต้องสอน ปัญญานี้เป็นปัญญาที่แยบยลซึ่งเรามีอยู่แล้ว มีมาตั้งแต่เกิด และการได้รับหนึ่งจุดชี้นี้ก็คือการค้นหาจิตเดิมแท้ของเราที่มีที่มา ก่อเกิดฟ้าดินคนและสรรพสิ่งสรรพชีวิตให้กลับมาอีกครั้ง จิตดั้งเดิมก็คือจิตมโนธรรมสำนึก จิตฟ้าใจธรรม ใจองค์ธรรมมารดานั่นเอง ความแยบยลของมหาธรรมฟ้าปางก่อน แยบยลยิ่งนัก จนมิอาจกล่าวได้ รู้ได้โดยไม่ต้องไตร่ตรอง เป็นได้โดยไม่ต้องเรียน นี่ก็คือปรีชาญาณและสัญชาตญาณที่มีมาตั้งแต่เกิด ไม่ต้องใช้วาจา อักษร เสียง รูปลักษณ์ ไม่ต้องตรึกตรอง ไม่ต้องนึกคิด ไม่ต้องใช้การพูด ฟัง ดู และการกระทำ แต่ก่อนเกิดฟ้าดิน คน สรรพสิ่ง สรรพชีวิตได้เมื่อสิ่งต่างๆเหล่านี้ก่อเกิดขึ้นแล้ว ไม่อาจละห่างจากพานานุภาพอันแยบยลของธรรมะได้เลย ดังนั้นจึงเรียกมหาธรรมฟ้าปางก่อนว่า เจ้าแห่งพระวิญญาณ หากว่าฟ้า ละห่างจากพนานุภาพอันแยบยลของมหาธรรมฟ้าปางก่อนแล้ว ตะวันเดือนจะ อับแสง ดวงดาวต่างๆในจักรวาลเกิดความวุ่นวาย ไม่อาจโคจรได้ ไม่มีกลางวันกลางคืน สภาพอากาศไม่เกิดการหมุนเวียน สรรพสิ่งสรรพชีวิตในโลกไม่อาจดำรงชีวิตอยู่ได้ หากว่าแผ่นดินละห่างจาก พรานุภาพอันแยบยลของมหาธรรมฟ้าปางก่อน ธาตุน้ำ ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุไม้ ธาตุทอง ไม่อาจเข้ากันได้ มหันตภัยอันตรายก็จะบันดังกันเกิดขึ้น ภูเขาถล่มแผ่นดินทลาย ท้องทะเลจะเหือดแห้ง สรรพสิ่งสรรพชีวิตในโลกก็ไม่อาจดำรงชีวิตอยู่ได้ หากว่าคนละห่างจากพนานุภาพอันแยบยลมหาธรรม ฟ้าปางก่อน จะเดินก็เดินไม่ได้ ตาก็มองไม่เห็น หูก็ฟังไม่ได้ยิน ปากก็พูดไม่ได้ สรุปคือ ทั่วทั้งร่างกายไม่สามารถขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวได้ เมื่อตายไปแล้วก็เหลือแต่กระดูกก้อนหนึ่ง พารานุภาพอันแยบยลนี้ก็คือความล้ำค่าของมหาธรรมฟ้าปางก่อน แยบยลยิ่งนัก หากเข้าใจอย่างท่องแท้ในพลานุภาพอันแยบยลของมหาธรรมฟ้าปางก่อน ได้เมื่อได้รับวิถีธรรมแล้วต้องประคองรักษาและดำรงปฏิบัตินี่ก็คือฟ้าและคนร่วมประสาน ฟ้าและคนเป็นหนึ่งเดียวกัน สัจธรรมไร้คำพูด แยบยลจนมิอาจเปลี่ยนเปย ไม่ใช่ตายแล้วจึงเป็นพุทธะ พึงเข้าใจว่าขณะนี้ก็เป็นพุทธะอยู่แล้ว จึงเรียกว่าตถาตา พุทธะณขณะจิตนั้น นี่เป็นคุณประโยชน์ของการได้รับและบำเพ็ญมหาธรรมฟ้าปางก่อน 7. ต้องพร้อมด้วยเงื่อนไขใดจึงสามารถกราบขอรับวิถีธรรมได้ ในเมื่อการกราบขอรับวิถีธรรมสามารถบังเกิดคุณประโยชน์ให้กับเราได้ตลอดชีวิต วันนี้พวกเรามีโอกาสรับวิถีธรรมได้นั้นง่ายเกินไปหรือไม่ จริงๆแล้วพวกเราสามารถรับมหาธรรมฟ้าปางก่อนนั้น ก่อนอื่นต้องสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณฟ้าเบื้องบน ที่ประทานมหาธรรมลงปกโปรดสู่โลก ซึ่งตั้งแต่โบราณกาลมาไม่แพร่พายให้โดยง่าย ให้พวกเราได้รับโอกาสรับรู้หนทางกลับคืนสู่ฟ้า อีกด้านหนึ่งเราก็ต้องพร้อมด้วยเงื่อนไขที่ว่า บรรพชนมีคุณธรรม ตัวเรามีรากบุญอย่างลึก และบุญสัมพันธ์ถึงการอันควร จึงจะกราบขอรับวิถีธรรมได้อย่างราบรื่น นอกจากนี้พวกเราจะต้องตั้งปณิธานอันดีงามต่อองค์ธรรมอันสูงสุดแห่งจักรวาล ปณิธานนี้สามารถสรุปเป็นประเด็นสำคัญได้ 3 ประการคือ 1. หลังจากได้รับวิถีธรรมแล้ว ยินดีที่จะจดจำและดำเนินปฏิบัติตามหลักสัจธรรม นั่นก็คือสิ่งที่คิด พูด และดำรงในชีวิตประจำวัน ล้วนมีมโนธรรมสำนึกเป็นหลักได้ 2. หลังจากได้รับวิถีธรรมแล้ว ยินดีที่จะทำอย่างเต็มความสามารถ ช่วยเหลือคนรอบข้างที่เขาต้องการความช่วยเหลือจากเรา ยินดีที่จะทำความเข้าใจในความหมายของธรรมะให้มากขึ้น และทำให้ผู้คนมากมายได้รับบุญวาสนาจากอนุตตรธรรมได้ 3. หลังจากกราบขอรับวิถีธรรมแล้ว จะไม่นำเอาไตรรัตน์ที่ได้รับไปบอกกับใครโดยเด็ดขาด ไตรรัตน์นั้นจะต้องอยู่ในขั้นตอนของการ กราบขอรับวิถีธรรมอันศักดิ์สิทธิ์ มีพระวิสุทธิอาจารย์ ผู้มีอนุตตรองค์การเป็นผู้ถ่ายทอดให้ จึงจะถูกต้องและมีประโยชน์ หากพวกเราเผยแผ่ให้กับคนอื่น ไม่เพียงแต่จะไม่ถูกต้องและไม่มีประโยชน์แล้ว พวกเรายังทำผิดกฎของฟ้าอีกด้วย ปณิธานอันดีงามนี้สอดคล้องกับปรีชาญาณและสัญชาตญาณที่ฟ้าประทานให้อันมีพร้อมอยู่ในตัวทุกคน ดังนั้นพวกเราทุกคนล้วนสามารถทำได้ ดำเนินปฏิบัติตามปณิธานนี้ด้วยความศรัทธาจริงใจ นั้นเป็นการให้ความชุ่มฉ่ำแก่เมล็ดพันธุ์แห่งปัญญา เมตตา และความวิสุทธิสงบที่พวกเราได้ปูไว้ในตอนที่กราบขอรับวิถีธรรม ให้มันสามารถแตกหน่อ ออกดอกออกช่อตกผลได้ จึงจะไม่เสียเปล่าต่อวาระดีในการขอรับวิถีธรรม บำเพ็ญธรรมที่ผ่านพบได้ยากยิ่งนี้ อีกสาเหตุหนึ่งที่พวกเราสามารถกราบขอรับวิถีธรรมได้อย่างราบรื่น นั้นก็คือได้พึ่งบารมีจากบรรพชน ด้วยเหตุนี้ฟ้าเบื้องบนจึงมีพระมหากรุณาธิคุณ ขอเพียงพวกเราบำเพ็ญอย่างแน่วแน่มั่นคง บรรพชนของพวกเราก็มีโอกาสกราบขอรับวิถีธรรม พ้นการเวียนว่ายเกิดตาย ได้รับการฉุดช่วย ลูกหลานของพวกเราก็ได้รับพึ่งใบบุญ นี่เป็นโอกาสที่ดีที่สุดในการดำเนิน มหากตัญญูต่อบิดามารดาและบรรพชน ขอเพียงมีพร้อมในเงื่อนไขข้างต้น ไม่ว่าจะเป็นชนชาติใด เผ่าพันธุ์ใด หรือนับถือศาสนาไหน ล้วนสามารถกราบขอรับวิถีธรรมได้ทั้งสิ้น ปณิธานจะได้รับวิถีธรรม ล่วงพ้นจากทุกข์แห่งการเวียนว่าย ทุกภัยในนรกภูมิ ความไม่ยั่งยืนของชาวโลก เช่น ยากจน ร่ำรวย อายุยืน อายุสั้น เป็นม่าย กำพร้า อยู่โดดเดี่ยว และทุกข์แห่งการเกิดแก่เจ็บตาย แล้วได้กลับคืนสู่แดนสวง เสวยความสุขสราญตลอดไป จำเป็นต้อง 1. เราโชคดีที่ได้รับประโยชน์วาระงามโอกาสดีใน 60,000 ปีนี้ ตัวเราเองมีจิตใจที่ดีงาม 2. เรามีรากบุญอย่างลึก นั่นก็คือตัวเราเองในอดีตชาติได้สร้างกุศล คุณความดีไว้มาก นี่เป็นบุญปัจจัยแห่งฟ้า 3. บรรพชนของเรามีบุญกุศล สร้างคุณงามความดี นี่คือบรรพชนมีคุณธรรม 4. ตัวเราเองได้พบเจอผู้แนะนำรับรอง ฉุดช่วยเรามากราบขอรับวิถีธรรม นี่คือพุทธสัมพันธ์ถึงกาลอันควร ซึ่งเป็นเพราะอดีตชาติ พวกเราเคยทำบุญร่วมกันมา หรือเคยร่วมทำบุญอยู่ในสำนักหรือศาสนาเดียวกัน ที่ชาตินี้ได้พบวิถีอนุตตรธรรมปกโปรด ได้กราบขอรับวิถีธรรมและบำเพ็ญธรรมร่วมกัน นี่ก็คือพุทธสัมพันธ์ถึงกาลอันควร ครับ เดี๋ยวเราต่อบทต่อไปกันนะครับผม หากข้าพเจ้าได้สื่อออกไป ทำให้พี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง กราบวิงวอนขอบารมี พระโพธิสัตว์มัจจุศรีและบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ ประสิทธิเสริมเติมปัญญากับตัวพี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุข เจริญธรรม ขอบพระคุณครับ